สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Update ครับสำหรับรายการ Update Investment วันนี้จะมาอยู่ที่ตลาดหุ้นเวียดนามนะครับ ผมจะใช้ตัว VN Index นะครับมาเป็นตัวแทนของตลาดหุ้นเวียดนามในวันนี้ ซึ่งตลาดหุ้นเวียดนามนะครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับหลังจากที่ปรับตัวขึ้นแข็งแกร่งในก่อนหน้านี้ ซึ่งเหนือความคาดหมายมากๆนะครับที่ ทั่วทั้งโลกนะครับปรับตัวลดลงเป็นเทน้ำเทท่านะครับ แต่ตลาดหุ้น เวียดนามนะครับก็พุ่งขึ้นนะครับสวนเลยนะครับสวนเลยนะครับในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับ สิงหาคมนะครับ จนท้ายที่สุดนะครับ ไม่ไหวตอนเดือนกันยายนนะครับ ไม่ไหวตอนเดือนกันยายน ปรับตัวลงมาและปรับตัวลดลงแบบรุนแรงมากๆนะครับ คือเรียกได้ว่า ตัวเลขทางเศรษฐกิจของ เวียดนามนะครับ ไม่ได้แย่นะฮะไม่ได้แย่เลยเพียงแค่ว่ามันมีอยู่วันหนึ่งอะครับ มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ มีการปรับขึ้นดอกเบี้ย แล้ว เหมือนกับว่า ไม่เซอร์ไพรส์ตลาดนะครับ น่าจะเป็นการเซอร์ไพรส์ในทางลบของตลาด หลังจากนั้นนะครับ ปรับตัวลงมาในทันทีนะครับ ในช่วงของตั้งแต่กันยายนเป็นต้นมาเนี่ยเรียกได้ว่า peak ใน peak เลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้ทำท่าทีว่าจะดีขึ้นนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยประเมินแนวรับนะครับสำคัญไว้ที่จุดเดิมก่อน อันดับแรกก็คือ 1,020 จุด นะครับ คือ 1,020 จุดเนี่ยตัวเลขนี้เรียกได้ว่าก็เซอร์ไพรส์ในขณะที่ผมกำลังจะบอกก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ย เวียดนามนะครับ ปรับขึ้นไปเนี่ยเรียกได้ว่า 1,200 1,300 1,400 1,500 นะ 1,600 1,700 ก็คือเรียกได้ว่าคู่คี่สูสีกับตลาดหุ้นไทย แต่ปรากฏว่าตอนนี้ ปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับ เร็วและแรงมากๆนะครับ แนวรับนะครับ อันแรกที่ผมอยากจะประเมินไว้ก็คือ 1,020 แต่ถ้าหากว่า 1,020 รับไม่อยู่นะครับ ก็จะไปเป็น 990 จุดนะครับ ซึ่ง มีโอกาสเป็นไปได้มากนะครับสำหรับการปรับตัวลง ซึ่งเหลืออีกไม่มากแล้วด้วย ถ้าหากว่าหลุดนะครับ 990 จุดนะครับ อาจจะต้องประเมินแนวรับของตลาดหุ้นเวียดนามกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องติดตามตลาดหุ้นเวียดนามอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าการปรับตัวลงของตลาดนะครับ ไม่สอดคล้องนะครับ ย้ำว่าไม่สอดคล้องกับ ตัวเลขเศรษฐกิจของเวียดนามที่ดีกว่าเอเชียนะครับสำหรับตลาดหุ้นเวียดนามก็อาจจะฝากไว้เป็นเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ